สวัสดีคลิปด้วยครับผม กับการ เขาลองอ่อยครับในโลยีเบียนแรง ครับบรรยากาศยามบ่าย ฮ้อนๆครับ สับหญ้าครับยำใส่ปุ๋ยครับผม อ้อยกัน แรงแรงครับ ใบหอมมืด กินไปแข็งๆครับ ร่องปลูกกับเม็ดสามสิบก็พอดีเนี่ยที่จะแคบทำไมครับ ไม่อยากเหยียบอ้อย ผานสับหญ้าหกไปครับ แรงครับปีนี้ ฝนมามาเลย เกียร์ก็ เกียร์สองครับ เรียกว่าอะไรครับดินแกน คอยเฮ็ดไปครับงานเจ้าของบ่เร่งครับ สบายสบายครับเมื่อยก็เศร้า นี่นะครับผม ลองเทสเสร็จแล้ว กับลองเที่ยงประเทศ อย่างนี้หน่อยๆครับผม เดี๋ยวเบิ่งชุดผันครับผม ผันซับ หกใบครับซื้อมาจากโคราช คาไทยใส่เอานะครับนี่เฮ็ดง่ายๆครับของรถน้อย ไปหน้าเดินตามครับผม ทางคุยนี่ก็เอาของเจ้าของใส่เอาครับ มีคนถามนะครับซื้อมาอย่างรถเขาหน่อยๆ นี่นะครับ ประโยชน์ของมันเขาลองอ้อยได้สบายครับอ้อยสูงแล้วก็ยังเขาได้ครับ เฮ็ดการคนเดียวได้ครับผม ง่ายๆครับ เสียอย่างเดียวมันห่อนครับมือนี้ มีคนเขาว่าเป็นบ้าครับปลูกห้าง นี่นะครับปลูกห้างก็รักษาง่ายครับใส่รถหน่อยแล่นเขาได้เลย สบายๆครับ แล้วมาถามกันนะครับว่าปลูกทีกับปลูกห่างไปจะได้หลายกว่ากันครับอ้อย น้ำหนักต่อไร เขาเจ้าแถวบ้านปลูกเม็ดเออปลูก แปดสิบถึงเม็ดครับหนึ่งเม็ดครับผมผมปลูกเม็ดสามสิบครับ คนเดียวครับผม อ้อยมันนี่ก็ประมาณสิบ สิบ สิบห้าไร่ครับผมที่ได้จากตันครับพอถามเบิ่งครับผม ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องคนทำเออ วัยรุ่นร้อยแรงนะครับผม สวัสดีครับผม